ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้ก็ วันพระใหญ่นะครับวันพระใหญ่วันลอยกระทงนะครับ วันนี้ หลังจากเมื่อคืนนี้นะครับผม คุณแม่สายบุญนะครับ ร่วมไม้ร่วมมือนะครับท่านละเล็กละน้อยนะครับผมอยากจะให้คุณยายได้กินวันพระใหญ่ นะครับเพราะว่าท่านก็ส่วนมากท่านจะ ไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้อะไรนะครับท่านก็ดูนะครับดูไลฟ์สดนะครับแต่ก็ อยากช่วยนะครับให้คุณยายได้กินนะครับผมนะครับวันนี้ นะครับ ปันโก้ก็คุณแม่ก็เลยรวบรวมนะครับท่านละเล็กละน้อยนะครับตามกำลังนะครับปิดโปรให้นะครับปิดโปรเมื่อคืนนี้ให้นะครับผม สิบสี่ตะกร้านะครับห้าร้อยคะแนนนะครับ วันนี้ปันโก้ก็จะจัด ปิดให้คุณแม่นะครับผมเนาะให้คุณยายได้กินนะครับแล้วก็จะได้เห็นคุณยายแบบ ชัดๆนะครับตอนกลางวันนี้เลยนะครับผม วันนี้ปันโก้ก็จะ ลงคลิปนี้นะครับขอบคุณคุณแม่นะครับ นี่นะครับนะเราก็จะปิด คุณแม่นะครับมีคุณแม่ คุณพ่อธวัชชัยนะครับคุณแม่พัทรวดีนะครับผมนะครับ คุณพ่อวิทยานะครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับผม คุณแม่ดอกคุณแม่ดอกไม้นะครับพ่อบุญอุ้มนะครับสองร้อยคะแนนนะครับ แม่ฝนแม่จันเพนหนึ่งร้อยคะแนนนะครับพ่อประทีปหนึ่งร้อยคะแนนนะครับผม นะครับก็กราบขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มาปิดโปรเมื่อคืนนี้ให้คุณยายได้กินนะครับผมจะเทแล้วนะครับผมสิบสี่ออเดอร์นะครับห้าร้อยคะแนนนะครับ สอง สี่ หก แปด ตะกร้าก็พังหมดแล้ว เก้า สิบ สอง สิบสาม นี่นะครับ สิบสี่ นะครับโอ้โหเต็มเลยแม่ นี่คุณยายได้กินแล้วเด้อนะครับ สวัสดีสวยสวย สวยสวย สวย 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 อาจจะ โชคดีก็ได้นะฮะแม่ดูเอานะครับผม เดี๋ยววัดก็จะ ให้ดูช้าๆ นี่นะครับคุณยายบุญมีนะครับแม่ ผลไม้สิบสี่ตะกร้านะครับนี่มีกล้วยเป็นหวีเลยนะครับ ดูเอาแม่ดูนะครับอาจจะ ดวงมาพอดีก็ได้นะครับผม นะครับ คุณยายอาจจะให้โชคนะครับผม ต้นไม้ต้นเดียวกันนะครับแต่มองไม่เหมือนกันนะครับก็ แล้วแต่บุญวาสนาเนาะคุณแม่ ครับผมนะครับกราบขอบพระคุณนะครับคุณพ่อ คุณพ่อทวัช ทวัชชัยนะครับผม โอ้ยทิพเลย คุณพ่อธวัชชัยนะครับผม พ่อธวัชชัยนะครับอ่า คุณแม่ภัทรวดีนะครับผมคุณพ่อวิทยา นะครับอ่าคุณแม่ดอกไม้คุณพ่อบุญอุ้มนะครับ แม่จันเพ็ญคุณพ่อประทีปนะครับผมนะครับ ปิดโปรครั้งนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ คุณแม่นะครับขอให้คุณแม่ ลม แรงนะครับลมแรงมากนะครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับคุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋า นะครับกราบขอบพระคุณที่เมตตา ครอบครัวยายบุญมีนะครับให้ได้กินได้ทานนะครับผม นะครับหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ